อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง เอามาพบพ้อกันอีกแล้ว สำหรับชุดประกบคู่ของแม่ครัว เมื่อวานว่าสิประกบไว้ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนตกคักตกแน่ ตกจนบ่มีหม่องสิหยุดสิหย่อน ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย อ่ะ แม่ครัว มื้อนี้สิมาประกบชุดล่างให้เด้ คลิปนี้ เพราะว่าชุดบนแม่ครัวประกบคู่ไปแล้ว ยังแต่ล่าง งวดที่ผ่านมาเป็นจังใด เดี๋ยวแม่ครัวเบิ่งก่อน เอาแม่ครัวเอาไปไว้ไสล่ะ เมื่อคืนก็จับอยู่เด้ล่ะ เอ้า มันเป็นไง อ้าว เอาไปไว้ไสล่ะบัดนี้ เอาไปไว้ไสล่ะบัด อ้าว เพิ่นเอาไปไว้ไสเมื่อวาน คือจับอยู่ มันสิเห็นบ่ล่ะพี่น้องบาดนี้ <laughs> เอาบ่เห็นอีหลี การประกบคู่ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ประกบชุดบนเนาะ เมื่อวานนี้ประกบชุดบน 0 07 05 เนี่ย แม่ครัวประกบชุดบนไปอยู่เมื่อวานนี่ บัดนี้แม่ครัวสิมาประกบชุดล่างให้เด้อ แต่ว่าหาใบคลิปเก่าบ่เห็นดอกพี่น้อง บ่ต้องกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องกลับตัว เพราะว่าแม่ครัวจับไปใส่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่น คันหลักหน่วยหลักสิบเพิ่นบ่หลุดก็คือบ่หลุดเนาะ ถ้าหลักหน่วยหลักสิบเพิ่นบ่หลุดก็คือบ่หลุด คันเพิ่นหลุดเฮาก็คือออกตัวกลับไปนี่ล่ะ เพราะว่าแม่ครัวประกบคู่ใส่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นแล้ว บางทีโตวิ่งโตฟันธงอาจจะบ่มา อาจจะมาประกบคู่ก็ได้ ตัวใด อ๋อ อ้าว อ่ะ ให้เบิ่งไปพร้อมๆ กัน การประกบคู่ การประกบคู่แม่ครัว แต่ว่าล่างนี่บ่รับประกันทั้งตัวกลับ แต่ว่าข้างบนนี่แม่ครัวจับใส่สูตรเพิ่นแล้วพี่น้อง จับใส่สูตรเพิ่นแล้ว ล่างก็ว่ามันจับใส่สูตรอยู่ จักสิตรงเป้าหรือบ่ตรงเป้า <laughs> เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางการประกบคู่บนและคู่ล่างของแม่ครัวเด้อ บนฟันไปที่ 0 ล่างฟันไปที่ 4 ฟันธง ทีนี้จับคู่ จับคู่ล่างมี 04 05 15 35 34 39 38 28 และ 45 อ่ะ อันนี้แม่ครัวฟันธงให้ 9 ชุดตรง ส่วนบนแม่ครัวฟันให้ 20 25 30 07 40 45 05 35 15 65 เอา พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา คลิปต่อไปสิเป็นคลิปของเซียนบรบือเด้อค่ะพี่น้อง ฟันธงเซียนบรบือ เพิ่นสิมาฟันโค้งสุดท้ายให้ เอาคลิปนี้แคปหน้าจอของแม่ครัวไว้เนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคหมานเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เด้อ ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคน เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ให้ทุกคนร่ำรวยกันในวันนี้ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ